ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมกับบาร์สโมกี้นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลบเส้นดำๆรอบ block ออกไปนะ เห็นไหมว่ามันมีเส้นดำๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย รู้สึกว่ามันจะลายตามากๆเราเล่นแล้วภาพก็จะ ทุเรศมาก ก็วิธีนี้เนี่ยเป็นสำหรับคนที่ใช้การ์ดจอ AMD ซึ่งผมจะไปสอนวิธีการทำดีกว่า ก็เปิดไปค้างค้างไว้เลยนะฮะ เปิดไปค้างมาก่อนเออเมื่อกี้ภาพน่าจะดำเพราะว่า เพิ่งย่อจอเอง ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเปิด Minecraft ขึ้นมาก่อนนะ ก็มาที่ตรงแถบข้างล่างครับ กดเปิด Task Manager ขึ้นมา แล้วก็ ให้เรามาที่ Detail ตรงนี้ หาคำว่า Java W นี่อันนี้ java w exe กด property ไม่ใช่กด property ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว กดผิดกดผิด กด open file location ก็คือตัวอันนี้แหละเอาอันนี้ อันนี้อันนี้โอเคก็เปิดหน้านี้ค้างไว้ครับ ก็ถ้าใครใช้การ์ดจอ AMD กดคลิกขวาที่หน้า desktop ก็กดเปิดนี้ขึ้นมา AMD Software แล้วก็ให้มาที่หัวข้อ Gaming ตรงนี้นะ แล้วก็กดไอ้สามจุดตรงนี้ กด Add a Game แล้วก็ทำการ กลับมาที่หน้านี้ครับ Copy Path มันมาปึ๊บ แล้วก็เอามาวางตรงนี้เลยชึบแล้วก็เลื่อนหานี่ java w exe กด Open ปึ๊บ ก็ให้เรากดไปที่มันหนึ่งครั้งนะครับ ให้เลื่อนลงมาครับ เราจะไปที่หัวข้อ Advanced แล้วก็มาที่ หัวข้อนี้ครับ ให้ทำการกดไปที่ Use Application Setting ก็มาอีกหัวข้อครับ ไออันนี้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 ให้เรากดปิดไปโอเคแล้วลองปิดใหม่ครับปึ๊บ โอเคแล้วก็เปิด Minecraft ขึ้นมาใหม่เดี๋ยวผมจะเข้าโลกให้ดูนะ โลกเดิมเลย ตอนนี้ผมเข้าโลกไปแล้วนะเห็นได้ว่าไอ้เส้นดำๆเนี่ยมันหายไปแล้ว ดูดิ ไม่มีความรกตาอะไรแบบทำให้ตาแบบ ภาพเกมก็ดูดีขึ้นเพราะว่า ถ้าไกลๆมันจะแปลกๆไม่หายไปแล้วก็คลิปนี้มันมีแค่นี้แหละ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วย สวัสดีครับ